แนะนำ Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถเล็กแต่ใจใหญ่ Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ Grom ในหลายประเทศเป็นรถมินิไบค์ที่สร้างความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวขนาดกระทัดรัดและความสนุกในการขับขี่ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลายเป็นรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความสนใจจากผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ จุดเด่นของ MSX อยู่ที่ความคล่องตัวใช้งานง่ายในเมือง และการออกแบบที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างลงตัว สอง การออกแบบและดีไซน์ที่โดดเด่น MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาในสไตล์ naked bike ขนาดเล็กแต่ใส่รายละเอียดและ feeling แบบบิ๊กไบค์ไว้เต็มเปี่ยม ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ขับกลางคืน จนถึงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ตัวรถออกแบบมาให้มีมิติที่กระชับ น้ำหนักเบาแต่ดูแข็งแรงและทันสมัยโครงสร้างตัวถังแบบเฟรมเหล็กกล่องคู่ ให้ความแข็งแกร่งและรองรับน้ำหนักได้ดี ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถที่ทั้งดูดีและน่าใช้งาน สาม สมรรถนะและเครื่องยนต์ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ให้การตอบสนองที่ดีและประหยัดน้ำมันสูงสุด การเปลี่ยนเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดให้ความสนุกในการขับขี่มากยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถเล็กแต่การออกแบบระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down และโช้คหลังเดี่ยวทำให้การควบคุมแน่นหนึบเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและออกทริปใกล้ๆ สี่ การใช้งานและความคุ้มค่า หนึ่งในเหตุผลหลักที่หลายคนเลือก MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือความประหยัดและดูแลง่ายตัวรถมีค่าบำรุงรักษาต่ำอะไหล่หาง่ายและมีคอมมูนิตี้ผู้ใช้ที่แข็งแรงทั่วประเทศ รวมถึงความสามารถในการแต่งรถที่หลากหลายทำให้ MSX กลายเป็นรถคู่ใจของสายแต่งและผู้ที่ต้องการความแตกต่างไม่เหมือนใคร นอกจากนี้ยังเหมาะกับการใช้งานประจำวัน ด้วยความประหยัดน้ำมันและความคล่องตัวสูงในการจราจรที่หนาแน่นของเมืองใหญ่ ห้า สรุปทำไม Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึงเป็นที่นิยม MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถเล็กธรรมดาแต่มันคือไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบความสนุก ท้าทายและแตกต่างด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่เกินตัวและความคุ้มค่าทั้งในแง่การใช้งานและการแต่งรถ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จึงเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และยังคงเป็นหนึ่งในรถมินิไบค์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย สำหรับใครที่มองหารถคู่ใจที่ให้ทั้งความมันและความประหยัด MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในคลาสนี้